เพราะจริงๆพี่น่าจะต้องเตือนให้เองแหละ
มันโลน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 ไม่เป็นไรเว้ยเมื่อกี้เราไม่ได้โฟกัสตี้อื่นเว้ยเราโฟกัสแต่ดีเอ็กเว้ย
รออะไรอ่ะไอ้เหี้ย
จริงแล้วอะ มันโลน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 
<laughs> เบื่อเบื่อไอ้พวกเวียดนาม
YDX โซมาโลน มันแปลว่าเฮียอะไรวะมาโลน
ไม่รู้อะแต่
คำหยาบมาก
คำหยาบอะ
ไม่รู้รู้แต่โคโลนอ่ะ
bro เวียดนาม เวียดนาม what is mean มาโลนเวียดนาม Do you know English bro What is mean มาโลน โลน
มาโลนมาโลน ขอบคุณพี่เต้ครับ
เหมือนโลนเหมือนโลนเหมือนโลน
ถ้ามันไม่ยิงพี่แมนน็อกกูว่ามันก็ยังไม่เดินอ่ะกูว่านะเจอกูเดอะฉีกออฟเดอะลิงแน่มันจะ
มันจะถอยมันจะถอยมันจะถอยไปนี่มันจะถอยไปรวมบ้านที่กูบอกบ้านสิถูกไหม
เออ โดนผมแน่ละไม่ใช่
โดนมันสอนเชิงไงดิสัตว์แม่งรู้ทัน ปีนเสร็จปุ๊บแม่งโดดยิงกูเลย
กูเหงาเลยเฮียทีนี้พอมันเดินอ่ะ
ไม่มีเกาะเหรอวะเฮียหล่นง่ายจัดเลย
กูกำลังยิงจะช่วยมึงเลยตัวถ้าอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นน่ะยิงได้เฮียตัวท้ายอ่ะ แม่งยิงเสร็จแม่งกลับไปเลยสัสไม่ทัน
มีทืบกันบ้างไหมไปแข่งมีครับมีครับแต่ไม่ได้ถ่ายทอดสดครับ
นะ
มีอะไรนะจน
มีอะไรนะ
<laughs> กระทืบกัน
อ๋อ
<laughs> เวียดนามมีแต่เขาไม่ได้แต่ว่าถ่ายทอดสดไม่ได้ครับ
ไอ้
ก็ รอบที่แล้วเฟสโดนแวมไปน่วมอ่ะคุณโด พี่คิวใส่หมดเลย
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
ใครโดนไหมไอ้เหี้ย
คิวเล่นหมดเลยไม่สนปีสนคุยอ่ะ ก็พวกพี่ไง
พี่แมนคนแรกเลย
พี่แมนยังโดนอันนี้อยู่เลยโดนพี่ฟุกสับศอกอยู่เลย
อ๋อ ใช่เหรอ กูก็ว่าอยู่ทำไมฟันกูโบไอ้เหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยเออว่ะกูมันฟันสมองกลับด้านนี่ว่ะไอ้เอา
โบมานานแล้วครับอันนั้นอะ
<laughs>
มาเริ่มมาเริ่ม
ปากดีนะไอ้เด็กเหี้ย
แบบนี้ได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
เล่นลิ้นปิ้นตาลิ้นสองแฉกนกสองหัว
คูณ สามเหลือครับ ไปคูณสามไหมครับ
ไม่เอาครับผม
เอาครับเอาครับเอาครับ
ยามี6ก้อนครับแบ่งได้ครับผม7ก้อนแล้วครับผม
อ๋อครับผมขออนุญาตนะครับผม
เชี่ย นี่มันสัตวแพทย์ออนเซ็น
ขออนุญาตด้วยนะครับผมไปครับสครูครับเมื่อกี้มีตี้นึงครับ
นอน มาโลนมาโลนมาโลน
เฮ้ยได้คูณสี่แล้ว
มาโลนมาโลนเวียดนามมาโลน
อืมครับครับอยู่ได้อยู่ได้ไอเด้งไอดังอยู่ได้ไอดัง
ฮะ อยู่ดิ้งไอ้ดังไอ้ไดเปล่า
อยู่ได้ไอดัง อยู่ได้ไอดัง
โอ้โอ้โอ้
มันพวกพี่สามคนไปหล่นตี้คนไทยกันน่ะกูเห็นใน TikTok เขาไปลงอีกแล้วอะ
ใช่เหรอ
Yes bro yes
เฮ้ยมอไซค์ on me
กัมมี่กัมมี่
โอ้ fuck you
มันไปเรียนเหรอ
อุ้ยตัวกูก็
ยูเบอร์
ไม่น่าใส่คูณสี่ยิงเลย เรดดอทน่าจะหล่นไปแล้ว
อืม
โอ้ยเฮียมันไม่ตายวะเจ็บแล้วด้วยสระน้ำอ่ะ
เฮ้ยสระน้ำมี
ยัดได้อ่ะ
ตรงไหนวะพี่ดอน
มันโดดไม่ได้วะปกติมันโดดได้ไม่ใช่เหรอวะนี่
ชั้นสองอ่ะ
เฮ้ย
Watch out!
ในบ้านนี้ตัวนึง ใครวะใครตามกูวะ
โอเค
เจ้า
สระน้ำยังอยู่เหรอ
เอาสระน้ำ
ทำยา
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง สองตัวเลย
ลองสระน้ำลอง
เหลือชั้นหนึ่งสองตัวไอ้หนามบาสอะ
กำเนิด
Watch out!
ที่ได้โทษเลยขวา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 ที่โทษ
เฮ้ย
ตัว
มาละเดี๋ยวข้างบนหัวกูอะ
เหลือห้องชั้นสอง
ไปซ้ายบนข้างบนหรือข้างบน
โทรรอหน่อย เดี๋ยวโทร
น็อกโจะ
แม่งไอ้เหี้ยมตองแฝดสแนป
น็อกโจะ
กูหาไม่เจอไอ้เหี้ย
ใส่กูถ้ากูโดนนะสัตว์ โดนนะบอกเลย
เฮ้ยยาดอกให้ละ
I got supplies.
อย่าฉันไม่ใช่เทวดา
จิ๊กซอว์อย่างงี้ปะ
มี
Can I have ยาบริยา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 
เฮียเฮียเบร
เฮ้ยมีตัวมาชิดกำแพง
ใช่เหรอเตี้ยวอ่ะ
เออใช่ใช่เดินแล้วเดินชิดละชิดละ
ใช่ไหมขวาเหรอดอน
ยับยับยับ
กำแพงหน้าผมอะ
อ๋อ
แล้วยังมีอยู่นะเว้ย
ยังอยู่นะ กำแพงอะ
Watch out!
กลางเนี่ยเดี๋ยว
มุมซอกวะไหนดอนอยู่ไหนวะ
ไม่
สองตัวสองตัว
ก็ทำน็อกก็ทำน็อก
นอน
เดี๋ยวตรงนี้
Help!
ฮะเฮ้ยกด
เฮ้ย
เราขวาอยู่ดอนเราขวาอยู่
เจ็บละ
Watch out!
เดิน
เราขวาอยู่เราขวาอยู่
ปั๊มยาอยู่
ล็อกมานะล็อกมานะล็อกมานะ
ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
เราขวาอยู่เราขวาอยู่เราขวาอยู่
นอกขวาเออ
จะวิ่งขวาจะทิ้งมุมไหนบอกกูด้วย
ไปซ้าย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 แล้วไปซ้ายแล้ว
ไปซ้ายละ ขอบนี้ละ
Watch out!
มาเติม
เจ็บเจ็บ
กูเนตุ้ม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูกระโดดขึ้นมาได้ไงวะ
เออ
ต่อตัวไอ้โดนนะเปล่า
ใช่ปะพี่โดนไม่ได้ต่อไม่ได้โดดขึ้นไปเลยอ่ะ
กูเนตุ้ม กูเนตุ้ม
เออทำได้ไงวะไอ้เหี้ยกูงงว่ะ
มาโลนมาโลนมาโลน
เออผมทำได้ไงวะพี่
เฮ้ย
อัก
ดน
ไม่รู้
อักมาโลนอักมาโลน
<laughs> ไม่ใช่เหรอวะ
เอ้ผมยิงโดนเต็มๆเลยเลย damage ไม่เข้า เข้าดิผมปั๊มยา ไม่ตายได้ไง
นะครับมีอาการครับ
ข่าวรถฮอป เสียงลุกมา
ใช่เหรอ ที่ มองไปไม่เห็นนะระวังในรถครับ
เฮ้ยนี่ไงมันมีมุมมันมีมุมจริง
ได้เหรอ
ตรงไหน
ตรงนี้เลยเหรอ เอ้ย
บอกแล้วตรงนั้นมันมีหญ้ามันเหยียบยอดหญ้าขึ้นไป
เนี่ยตรงนี้มันจะแบบมันจะมีมุมอ่ะ
ไม่แต่มึงโดดถือปืนนะเว้ยใช่ปะ
ใช่ผมต้องถือปืนไงเมื่อกี้ก็โดดถือปืน
มันวิ่งช้ามันขึ้นได้ไงวะ
นี่ไง
เฮ้ย
เออน่ะไม่รู้มันต้องเหลี่ยมไหนอะ เหลี่ยมนี้มั้ง
เฮ้ยหมุนน้ำเหี้ยอะไร หมุน
แต่มันได้อะ
ต้องซอกอันนี้เหรออันสองนี้ป่ะ
Let's go ครับมาลุน
นี่ไงอันสองนี่ กูได้เลยเนี่ย หมุนครั้งเดียวอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยอันที่สองอ่ะ
ไม่เอา
ไอ้โทมันโดดตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยเออใช่ใช่ใช่อันสอง แต่โทรมาโดดขวานะเว้ยที่กูเห็นนะ
เฮ้ยมันก็เกาะได้ไปก็เกาะไม่ได้อะ
เนี่ยโดดขึ้นได้เลยเนี่ย
อ๋อมันอยู่ที่ระยะมันต้องกะระยะพอดีเออนี่ต้องกะระยะให้มันพอดีเหมือนจะเหลี่ยมประมาณตรงนี้มั้ง
คือมันไม่เท่ากันอะ
อ๋อ
เนี่ยได้เลย
ใช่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  นี่เหลี่ยมประมาณนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยลงตีมก่อนดิคนดูรู้หมดโอ้
นี่ไง
ลงตีมก่อนดิคนดูรู้หมดเลย
เออเนี่ยได้ทุกเหลี่ยม
เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้
โดดได้เลยโดดได้เลย
เลยเนี่ย
ยเนี่ยแบบเนี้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 ยเนี่ยโดดได้เลย
เฮียมันโดดได้เลย เออเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยเอ้าไอ้เฮียทีนี้โดดได้หมดเลย โดดข้ามได้เลยดูดิมึงดูดิ
โดดได้เลย เออเนี่ยโดดได้
เฮ้ยเอ้าได้ทุกฝั่งเลยเอ้า
มันโดดได้เลยเนี่ย
หรือมันเพิ่งทำมาวะ เล่นมาทั้งกี่ปีเนี่ยเฮียเพิ่งทำได้
อ๋อมันต้องกระโดดไม่ใช่กระโดดปีนนะต้องกระโดดแบบโดดแบบ
มันโดดตะแคงว่าเนี่ยแคงเงี้ย
กระโดดอ่ะ
เออ
กระโดดไหลไปเลย
ไม่ใช่กระโดด
กระโดดหาหน้าอย่างเงี้ย
เออ ถ้ากระโดดปีนอ่ะไม่ติด มาลุนมาลุน
ดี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  ใช้ได้ใช้ได้
เลื่อน
ขึ้น
ใช้ได้
เลื่อนเลื่อน
เลยอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
เลื่อน ตามตัวเลื่อน
ยาน้ำใครเยอะปะ
โห 50 คน
มีครับผมเอาไหม
เอาแบ่งหน่อยก็ได้พี่มีป๋องเดียวเอง
ตอบแล้วครับผม
ไม่ได้หนุกเท่มันคือสูตรมันคือสูตร
เอ้าขอสิครับ
เขาเรียกว่าเทสสูตร เอาอีกแล้วไม่กระตกเลยวะ อุ้ย โอเค
Be careful bro กลางวง bro middle circle bro อุ้ย
หือวง
บ้านร้อยอะ เอาได้อยู่ยาว
เฮ้ยมีคนกำลังเข้า
มีคนเพิ่งเข้าไปนะ โอ้ยเข้าลืมเลยวะ
shelter ก็ได้พี่ไม่ต้องไปเสี่ยงก็ได้พี่
ไป shelter ปะ
เออ เปิดให้ใครเอาก็ได้ที่บ้านแบบนี้ แต่ลองโดนเคแจมอ่ะคนเข้า shelter มาแจมอ่ะ
เอาเราไปเกี่ยวข้างหน้าก่อน
เฮ้ยรถกำลังมุดไหม กำลังจะเข้าบ้านร้อยมุดกลับละ
อุ้ย
โดนยิงน็อก
โอ้โหโดนโบ รอด
เอาต้นนึงอีกตัวนึงเจ็บ
มันอยู่แค่บ้านใหญ่เลยอ่ะ
ที่สะพานมีปะ
โอ้ยเหี้ยกระตุก
โอ้ยตกว่ะเฮียอันนึงนะ
โอ้ โอ
เอ้ยวงอ้ยู่ เอ้ยบ้านเก่าบอกกัน
เหี้ยครับ ครับมาล้น ตรงไหนวะ
บ้านเก่าบ้านเก่า
กล่องเหรอ
น็อกสองอ่ะ
ใช่เจ็บในตีนอ่ะ
นี่เลย
อุ้ย อุ้ย
อะไรผมยิงเป้งๆเมื่อกี้ไม่เห็นอุ้ยเลย
<laughs>
อ๋อเอ็มมันธรรมดาไง ใครให้ทำได้
บ้านกล่องครับไกลนู่นอ่ะ
วิ่งเข้าห้องน้ำตัวหนึ่งอยู่ในห้องน้ำตัว
ภาษาใกล้เลย
前方に敵がいるよ。
คนเยอะอะไม่ออกไปแล้วกันนะ
มันไม่กล้าวัดแล้ว
เย้ซุนวูซุนวู <laughs> ซุนวูอ่ะ
อย่างแก่อะ
ซุนวูก็อตพีพี
เข้านกคู่
前方に敵がいるよ。
บ้านนี้สามตัวนกคู่ตัวเดียวเปิดนกคู่ได้ทำได้เพื่อนมาเติมไม่ได้
นึกคงยิงมุมไหนวะ ข้างในเหรอ
คนลดละ
ยี่แม่งเอ้ย
<laughs> เดี๋ยวมันก็ยังดื้ออ่ะ
มันอยู่รูป่ะไว้โดนลองดูดิรูเนี่ย
前方に敵がいるよ。
ยิงจากชั้นหนึ่ง
อ๋อมันอยู่ตรงกำแพง
นี่เหรอ
อู้ เอา
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อะไรวะ เครื่องติดเหรอ
ลงเข้าพิษพันธ์ได้แล้ว เออไม่ดังหรอก เรื่องคนโมกไป
เฮ้ยอะไรอะใครเอาอะไรยิงกูเนี่ย เลือดกูเหลือแค่นี้มันเอาวันชุดมายิงกูเลยเหรอ
วันชูด
กูรั่วเลยอ่ะ
นี่ยังไม่หยุดอีกไอ้เหี้ยเบอร์หลังอะ
เฮ้ย อุ้ย <laughs> โทแม่งดื้อจัดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้โทงเป็นไอ้ไม่ใช่ไอ้นนท์มึง ทำไมห่วงเป็นงั้นว่ามึงทำไอ้นี่อะคีโมเหรอวะเนี่ยตีวะ
<laughs> รออะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ คนเขาหาไฮไลท์เว้ย
เฮ้ยเหี้ยแหลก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 
เอ้ยดูมันทำเลย
อืม
Watch out!
เข้ามาแล้วบักกี้คันหนึ่ง
รถสมัยคันนึง
รถต้นสองตัวสี่ตัวเต็มเลย
เอาตีหลุมเนียนนี่เอานั้นเอาง่าย ไอ้หลัง
กูตัวล่อเป้าจัดอะ
สัตว์
ขอ buggy คันหนึ่งเดี๋ยวเอาให้เลย รอทำเลยเตรียมขึ้นรถเลย
มาดิ
เฮ้ยนี่ไงไว้ขึ้นรถดิเดี๋ยวก็ยิงกดหลังให้อีกทีนึง
เดี๋ยวดิ
เข้ามารับหน่อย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  อยู่แค่ได้ในหลุมอะ
ในหลุมไม่หลุมไม่หลุมสามตัว
ลองข้างบนยิงนะ
โอ้โหเฮียลงไปขนาดนั้นไอ้สัตว์
เจ็บจัดเลยอะ
ไม่ทันแล้วว่ะ
เฮ้ยมึงจะลงไปจริงเหรอ
เนี่ยดิเนี่ยดิมันต้องชุบเพื่อนอะ
ไม่มีเน็ตอะ เนาะ เอารถกันเลยคนบึ้มเลย
เออกูซ้ำมาเยอะอยู่นะเว้ย
โอ้ชิบหายไฟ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 หน่อยไฟหน่อยไฟหน่อยไฟหน่อย
โอ้โอ้ โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
หลุมมันลึกจัดเลยเว้ย
หรือ
ไปจากที่อื่นก่อนดีกว่าไอ้โทษไปจากมุมอื่นดีกว่าโต๊ะ
Marked a location.
อ๋อเฮียนี่หิว
ตัว
อ้าว
เอาน็อกสอง
สองสองสอง
กูรู้ละ
มีบักกี้ป่ะ
มา
มีรถด้วยมีรถปะ
เดี๋ยวกูขับเดี๋ยวกูขับให้
ได้ได้ได้
ได้เข้าไปเลยได้เข้าไปเลย
ได้เลยได้ได้
เออ
ได้ได้เฮ้ยใครวะไปคน
ได้ป่ะเนี่ยกูไม่มีเลือดกูไม่มีเลือด
หาแล้วคนเดียวด้วยตัด
สวยเหลือตัวเดียว
อยู่ไหนอะ
ขับรถเนี่ยขวา
ไม่รู้
นั่งชุบกันอยู่
มั้งอยู่ขวา ขับรถเข้าไปขับรถไป สวยสวย
เฮ้ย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 ต้องรีบขึ้นนะเว้ยเฮียเดี๋ยวโดนเหมือนกัน
มาปะเนี่ย มาเนี่ย มาปะวะไม่มา
ยัง วงเราติดอะวงเราไม่ติดอะ
ใครเน็ตวะเฮ้ยมันเน็ตข้างบนเออ
มีคนมาอยู่ข้างบนเปล่า
ต่อไม่มันเน็ต ว่ามีตัวเนียนอะ ตัวเนียนอยู่ใกล้ๆหลุมเราอะ ดูนะ เฮ้ยข้างบน หลังต้นไม้ปะ
สโมกันนัวสโมกันนัวสโมกันนัว
ขวาก็ขับมา
กูปูให้อยู่ห้าลูกอะ ลงมาเก็บสโมก
อยู่หลังหินนะ
前方に敵がいるよ。
ล่าสุดหินนี้
ปักกี้ออกขับปักกี้ออก
ออกได้แล้ว
ติดดวงปะวะหลุมหลังเนี่ย
เฮ้ยน้องน้องน้อง
เฮ้ย
ที่บ้านอะ
ไปกดหัวมันได้ปะ
ทำได้ป่าวะ เออ
กดหัวได้นะ
ได้เหรอ
อุ้ยเหี้ย
ชื่อมันออกไปหมดแล้ว ที่บ้านร้อยเฮียนะ
ยังอยู่เลยเว้ย กูชิดนะกูชิด เล่นจากซ้ายได้นะ
ที่เลยที่เลยกูค้ำจะซ้ายให้
โอ้ยใช่ไม่น้องว่าเจ็บแล้วเว็บกูได้
โอ้เนตไอ้เหี้ยโอ้
ค้ำซ้ายให้
เออ
ราคาลงราคาลง
ข้างใน
ดึงยางกูแตกต้องเนี่ย
ขับรถได้ปะ ไม่ขับรถออกขวา
ไม่ขวาขวา โอ้ยเฮ้ย
สวย
กูไม่ได้ล็อกจอ
เหลือตัวเดียว
ตัวอีกตัวนึงอยู่ไหน
แต่ตัวไกลอะ
ตัวไกลใช่ไหมโอเค
ขวาหลุม900หลุม900หลุม900
เออ
แม่งเสือกเน็ตมาซ้ำกูได้อีก
รู้เหรอ
โอเคโอเค
กู
ขึ้นมาทำนี่ก่อน
เสือก โทรชิดได้นะพี่คำให้ไปชี้จากซ้ายตรงเนี้ย
前方に敵がいるよ。
ซ้ายพี่คำได้หมดเลย
前方に敵がいるよ。
ถ้ามันโผล่จากตรงรถพี่คำได้ ไปเติมนะเว็บพี่อะ
เดินลงเดินลง
พูดได้นะเว้ย
ลงข้างล่างแล้ว
ทำเน็ต
อุดแม่งดิทรมานมาดิ เกี่ยวของแป๊บ
รถไม่มีอุดว่ะ
ไม่มียา
ปั๊มยาน้ำ
ไม่มียาน้ำอ่ะ ไม่หรอ
มีรถกันใช่ปะ
ศพข้างล่างเว็บศพข้างล่าง
มี ไม่ได้ดับได้โอเค
แบบคันใหญ่เลยสัตว์
พอขึ้นมาได้อยู่นะ
โอ้รถมันเด้งออกมาตอนแรกกูสนิทแล้ว
ไม่แล้วเรามีรถหรอ
มีรถส้ม เนี่ย ดาเซียเต็มเนินเลยนะน้อง แต่ถ้าจะขวาบนก่อนได้นะมันอะไรของมันไหนพอ
อ่า
อุดไปแล้วผมอุดไปแล้ว
โอเค
แต่ผมรอดักก่อนเผื่อขึ้นได้
มีรถเหลือปะให้เวฟเผื่อเวฟมันฉีกซ้ายหาคงหาคิวหาเล่นได้เยอะเลยนะ
แกล้งขับรถออกก่อน
อุ้ยโหยิงฟรีเลยเวฟ
เนี่ยพี่โดนแกล้งขับรถออกใช่ปะแล้วก็คานกลับมา
อืม
พาพี่ที่พี่จะไปปาด
ป่า เหมือนตัวตรงดาเซียตาย
โอเค
หลังหินไม่มีตรงดาเซียไม่ชัวร์
หน้าตายมันอยู่ลึกกว่านั้นอ่ะเสียงปืนที่ได้ยินอ่ะ
มีเสียงมีเสียงมีเสียงว่ะ
เอ้ยมันไม่เห็นแล้ววะ
มีเสียงรอความตาย
ถ้าอยู่ขวาไกลกว่าเว็บไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่เสียงปืนมันอยู่ขวาไกลไม่รู้
ขวาไกลเสี่ยงนะระวังด้วย
ไม่ยอมตายเหรอ
ปั๊มยาวอ่ะไม่ขึ้นว่ะ
เหี้ยอยากเดินไปยิงแม่งชิบหายเลย
เอาเดี๋ยวนี้ปาดให้ ถ้าอยากเดิน
เออขอปาดแค่เนินนะเออ
เดี๋ยวปาดดูใกล้ให้
จะเดินเลย
เดี๋ยวพี่ก็สูนยิงอย่างมันอ่ะลูกซองสู้ไม่ได้เลย
ไม่มี เนินซ้ายไม่มี อยู่ขอบผาเลยเว็บ
รู้เรื่อง เล่นได้อะเรา ตายแล้ว
มาแล้วบอกนะพี่จะปาดขอบผาให้
เฮ้ยนอนว่าเว็บเออนอนอยู่ตัวนึง
มาแล้วมาแล้ว
เออ
ไหนวะ
ไม่ขวาขวาขวา ขวาวันนี้ขวาที่ยิงซูมไปเมื่อกี้
แสงจอผมตัวเห็นแล้วเห็น
เออ
ต้นมัน
กล่องเนี่ยไอ้เหี้ยกล่อง
มันเหนื่อยใส่กูปะเนี่ยกูพานหอย ชัดเลย
ตรงเนตก็เลยตรงเนตก็เลย
ที่เหลือไม่รู้นะ
เฮ้ยกูเนตไปอีกลูกนะ
สวย
เออ
save ได้ save ได้
โอ้ยเหี้ยนั่นเป็นกล่อง
ปืนโคตรแรงอ่ะไอ้เหี้ย อุ้ย ในไพซ่านเต็มเลย
พี่นิ้วเมื่อกี้เองคำได้แล้วปาดเลย
แสงจอผมตก เฮ้ยผมไปยิงกล่อง
หรือว่า timing เองง้างเน็ตวะ
ไม่ไปยิงกล่องของที่พี่โดนบอกอยู่
อ๋อ แต่คำได้ใช่ปะ
ทำได้
เออ
ทำได้นิดเดียวไม่เยอะ
เพราะเมื่อกี้มันโผล่มาทั้งตัวเลยเฮีย
อยู่ตรงนี้นะ ห้องกลางห้องกลาง
ยิงมันติดง่าย
ถือกระสุนแรงจริงพี่ดน
รออะไรอ่ะ
ลูกซองไม่ไหวอ่ะ
รูทหายอ่ะ
ผมขึ้นไปปาดสามเชลเตอร์อะ
ซ่อมเห็ดมีนะ เฮ้ย สายกูใครเนี่ย รอ
หิน
หิน
โดนล่ารอยยิ้ม
ซ้ายไกลก็มีคนมา ตาย
สวย โอ้มันไม่รอดแล้วไอ้เหี้ยต้องกลับไปที่เดิม
ซ้ายไกลมีคนมานะเว้ย
รอดปะรถบังอ่ะ
พี่อยู่ได้แค่ตรงนี้เอาเว็บ
สโมให้สโมให้
จะโมให้
มุมเอิมแต่ตรงเนี้ยรอด
ต้องให้โทรไปอ่ะ ได้ปะ
จะไปเองไป
เอ้ยเดี๋ยวกูเอง ได้ละ
โอ้
เว้ย
น่าจะตัวนี้มั้งที่ยิงกันตายเมื่อกี้
มาส้มมีนะเว้ย
ปั๊มยาของเชี่ยเกาะหายหมดแล้ว
มีสองตัวแล้วก็ไพซ่อนสองตัว
รอเล่นกับวงก่อนก็ได้ รอไพทันออกให้เล่น
เออ
Watch out!
สโมกให้เต็มเลย
สงสัยสงสัยสงสัย
เฮ้ย อยากว่าแล้วคนไทยกูขอร้องหน่อยได้ไหนวะโทนี่เคกูขอร้องหน่อย ลองซ้ายใกล้วนมานะไปที่ไหนดูได้ปะ
Watch out!
เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยสองตัว
ดูได้พี่กลับไปหินที่มันตายเล่นได้
หรือออกไปแล้ววะไปยังไงตรงนี้
Watch out!
มันยิงใครน็อกวะ ตี้มันน็อกตัวหนึ่งปะ
อยู่ซ้ายลึกเลยเว้ยเว็บซ้ายตรงร่องเนี้ย
อ่า
เออมาร์กเองเลย
เหลือแค่
Watch out!
รถระเบิดนะ
ห้องนะ วิ่งไม่ออก รวมแพงละ
ทำไมต้องเป็นผมที่ไม่ได้เล่นอีกแล้ววะคอนโด ใช่ไหมครับเนี่ย
ตีขวาเนาะ
มีใครเขาน็อกวะ
รอไปนี่
Watch out!
น็อกสองแล้วมั้งนะ
เอ็ดมาสเตอร์เอ็ดมอนสเตอร์
ซ้ายสุดยังอยู่
เอ้ยมอนเตอร์ตายแล้ว
เอ้ยขวาล่างมี
นี่สิ
Help!
โอ้ยสวนไม่ตาย
เดี๋ยวตัวขวาล่างพี่
ขวาล่างคือล่างหลุมเลยใช่ไหม
อยู่นะ
Marked a location.
เดี๋ยวคนที่ละ
มันช่วยเล่นหน่อยเด้
น็อกวงแล้วปะ
อุ้ยเอาลูกหมด
เอ้ยน็อกวง
ไปนะเว็บ
มันมาช่วยเล่นหน่อยไม่อยากตายว่ะ
อ๋อเอาไอ้นี่
โอเคกูเองงั้นอ่ะ
ที่คนไฟเหรอวะ มาแล้วน้อง
เฮ้ย ตายหมดละ
สวย
มาขวาไกล
ข้างล่างหมดละ
ตี้ไทยอ่ะ เงินไม่ยังสวยเลย
前方に敵がいるよ。
หินเนี้ย ตัวหนึ่ง
ไม่รู้ว่า3-2หรือเปล่า
บ้านเห็ดอะสองตัวเว้ย
เหมือนจะใช่อะ เหมือนจะ3-2ด้วย
ไม่มันมีซ้ายเหลือตัวหนึ่งเว็บ
前方に敵がいるよ。
อาจจะ2-2-1 ป่ะ
ไม่เชื่อ
เพื่อนของ
ต่อให้
ซ้ายอยู่ตรงไหนวะ
ผมอยากต่อให้เลยพี่
ไปเห็นสายพลิกอยู่เห็นสายพลิกอยู่เห็นสายพลิกอยู่
หินที่ mark เลย สวย
ไป2-2อ่ะ
เนินขวาระวังด้วย
มันจะยังอยู่แค่บ้านเห็ดปะวะ
ไม่เนินขวาตัวนึงเนินขวาตัวนึง
อ๋อเนื้อขวาตัวนึง
เนินขวาไอ้นี่
ไปชิดได้นะเนินขวา
ตกอยู่ เออ
เนินขวามันชิด